สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Stories นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำตัวละคร2ดาวบ้างนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นตัวแท้งนะครับ หรือว่าตัว Guardian นั่นเองนะครับ นั่นก็คือเซนบะนะครับ เซนบะ2ดาวเนี่ยถือว่าเป็นตัวแท้งที่มีประโยชน์ในช่วงต้นค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันปั้นค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็มีความถึกพอสมควรเลย แล้วก็มี skill ที่แบบเด้งเลือดตัวเองได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับเดียวกาเซนบะนะครับ เป็นตัวแนวหน้าจากกองทัพปลดปล่อยของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับจุดเด่นอยู่ที่การบล็อกศัตรูได้ 3 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีค่า HP รวมถึงค่า DEF ที่ค่อนข้างสูงนะครับ แม้ว่า DEF เนี่ยจะสูงไม่เท่าพวกโทโดนะครับ แต่ว่าก็เยอะเยอะกว่าแคเรนนะครับ แคเรนตัว 4 ดาวตัวแรกนะครับ แล้วก็เยอะกว่าซูซาคุ3ดาวนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้เลย แต่อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ skill ของเซนบะนั่นเองนะครับ skill Recovery HP แบบ Middle นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเด้งเลือดของตัวเองได้นะครับ ที่เลเวล 4 เนี่ย มันจะสามารถ heal ตัวเอง 19.5%นะครับของ HP Unit ที่ขับอยู่นะครับตรงนี้ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วน skill ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น skill ที่ช่วยเพิ่มค่า defense นะครับให้กับ ตัวของกองทัพญี่ปุ่นนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ 26.2%เป็นเวลา 26.2 วินาทีนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมเคยใช้ลงเล่นด่านเยอะแยะเลยนะครับ เป็นตัวที่แบบช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะพวกด่านที่เป็น challenge หรือว่าด่าน Expedition ที่บางครั้งเราลงตัว heal ไม่ทันนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถยื้อเอาไว้ได้พอสมควรเลยนะครับ ก็ตอนนี้ปั้นไปแค่ Awake 5นะครับ แต่ถ้าปั้นมากกว่านี้เนี่ย ค่า DEF จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ cost นะครับลดลงอีกนะ ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าจุดอ่อนของตัวนี้นะครับ คือค่าโจมตีระยะประชิดต่ำมากนะครับ คือแทบได้ว่าจะไม่มี damage เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะต้องหาตัวที่เป็น damage นะครับ อาจจะเป็นตัวที่ตีไกล 2 ช่องนะครับ อย่างโคเนเลียขับหุ่นกลอสเตอร์ของโคเนเลียนะครับ หรือว่าพวกหุ่นปืนนะครับ มาช่วยทำ damage ได้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ยื้ออย่างเดียวนะครับ ไว้ใช้ในช่วงเวลาที่แบบว่าเราไม่มีตัว heal หรือว่า cost ยังไม่พอลงตัว heal นะครับ ตัวนี้ถือว่าช่วยได้นะ เอาล่ะ ตรงนี้เราก็จะเอามาเทียบนะครับ เรื่องพลังให้ดูนะ เทียบกับโทโดนะครับ คือตีเบากว่าโทโดแต่ว่าก็เบากว่านิดเดียวนะครับ จริงๆแล้วไม่มี damage ทั้งคู่นั่นแหละ แล้วก็เลือดเนี่ยน้อยกว่าโทโดไปหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้โทโดเลเวล 90 เองด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของค่า DEF นะครับน้อยกว่า แต่อย่างที่บอกนะจุดดีของมันก็คือสามารถ heal ตัวเองได้นะครับ แล้วก็อีกข้อได้เปรียบหนึ่งที่ใช้งานนะครับ ก็เวลาลงพร้อมกับโทโดเนี่ย ตัวโทโดนะครับมันจะมี skill ที่ช่วย buff พวกกองทัพปลดปล่อยของญี่ปุ่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ด้วยกันได้ ตัวเซนบะเองก็มีเพิ่ม DEF นะครับ ให้กองทัพปลดปล่อยญี่ปุ่นนะครับมันสามารถใช้งานได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะเราสามารถ ใช้ skill ระดับ 5 ได้นะครับ อย่างตอนนี้มันเลเวล 99 มันได้แค่ 4 ใช่ป่ะ เราสามารถ trig นะครับ ไปใช้หุ่นตัวนี้นะครับ เป็นบูไร custom 4 ดาบนะครับ ตัวนี้น่าจะได้จากผมจำไม่ได้ว่าผ่านเนื้อเรื่อง 3-20 หรือเปล่านะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ในการเพิ่มเลเวล skill ได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นหุ่นของพวก กองทัพญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ กองทัพปลดปล่อยญี่ปุ่นตัวนี้ skill level จะเพิ่มมา 1 นะครับ จะทำให้เวลาลงด่านเนี่ยเซนบะ skill เด้งเลือดจะเป็นเลเวล5นะครับ แล้วก็ skill เพิ่ม DEF จะเป็นเลเวล5นะครับ เหมือนกับโทโดเหมือนกันโทโดต้องใช้บูไล custom นะครับของโทโดตัวนี้ก็เพิ่ม skill ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองเทียบพลังให้ดูของแคเรนนะครับ เดี๋ยวเอาขับหุ่น แลนเซลอตที่อัพ awake มาเท่ากัน เรื่อง DEF นี่หนักกว่าแคเรนอีกนะครับ แต่อย่างที่บอกนะ damage ไม่มีนะครับ ตัวนี้ต้องหาตัว damage มาช่วยยิง มันเหมาะเอาไว้ยื้อเฉยๆนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปลงด่านให้ดูนะครับสำหรับเซนบะนะ ก็เดี๋ยวเอาไปลองใน challenge เลยละกันนะครับ จะได้ดูว่ามันเด้งเลือด
ここでは様々なクエストに挑戦できる。
ไหวหรือเปล่านะครับ
己の限界。
โอเค
君の敵も弱さも僕が排除する。
手を出すな。
เดี๋ยวขอวางตัวคอร์สแป๊บหนึ่ง
うん、相手の出方を見る。
クルルギスザク、行きます。
英国の先槍、マイル。
เดี๋ยวเราจะให้ลองเซนบะ ชนกับพวกศัตรูเลยนะครับ เนี่ยอย่างเซนบะตอนนี้นะครับ มันจะมี DEF อยู่ 1,000 นะครับ ตี 389 นะ
この威力なら、
เลือดของ unit นะครับ
さあ
4,200 นะครับ
次に備えるぞ。
忠義の槍は
เดี๋ยวลองดูว่า
決して折れぬ。
มันจะโดนตีเท่าไหร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไม่ได้จะเล่นให้ผ่านนะเอามาขวางไว้ก่อน
天下一軍来た。この気を逸するな。
โดนกระแทกมา 80
ここまでが限界か。
ตัวนี้เวลาถูกกระแทกนะครับเห็นไหมเมื่อกี้นะครับเลือดเด้งขึ้นมา800กว่าเลยนะ ทั้งที่ไม่มีตัวฮีลนะครับนี่ถือว่าแบบใช้ได้เลยนะ นี่ถ้าเกิดปั้นพวกไอตัว
守るものなら
อาบูไนซีดาบมาอีกนะ
僕にもある。
skill เพิ่มขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งแต่อย่างที่บอกมันไม่คุ้มนะครับ
だ
เดี๋ยวช่วยยิงกันก่อนแป๊บหนึ่ง
最も愚かな手を打った。
ここまでが限界か。
เนี่ยเราสามารถปล่อยมันยืนทิ้งไว้ได้เลยนะครับคือโดนลุมขนาดนี้ยังเลือดแทบไม่ลดนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกมันไม่ค่อยมี damage นะครับเราจำเป็นจะต้องหาตัวที่เป็น damage มาคอยช่วยยิงอะไรแบบนี้นะครับเพื่อเคลียร์ศัตรูไม่งั้นเนี่ยพอมันเริ่มเยอะๆหลายตัวมันก็จะหลุดนะครับ
守るものなら僕にもある。
อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานเซนบะนะครับแล้วก็เวลามันอยู่กับโทโดนะครับมันก็จะมี buff ของมันอีกนะเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มเป็น 1,300 แล้วนะครับ เป็นเพราะ buff ของโทโดนะครับ
この威力なら。
うまく操縦できるかしら。
เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไป
限界。
อัดตัวฮิวให้เลยนะพูดถึงเห็นว่าเลือดเด้งขึ้นมาจนเต็มแล้วนะเมื่อกี้อีก822นะครับ โอ้โหอันนี้ได้ buff ของตัวมันเองด้วยนะแล้วก็ buff โทโดด้วยนะครับโจมตีก็เพิ่มมาอีกเดี๋ยวนี้ขึ้นมา 1,700 เลยนะใช้งานคู่กับโทโดนี่อย่างเยี่ยมเลยนะครับ โอเค
生きるんだ。みっともなくあがいてでも。
ここでは様々なクエストに挑戦できる。
เอาล่ะครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ
己の限界を超え、勝利をつかめ。
เราจบไว้เท่านี้ละกันนะหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะ
10月の月は栗名月と言ってな。
แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ โอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับ
栗や豆の収穫を祝う意味が。団子がうまいか？
สวัสดีครับ